ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอต้อนรับกับชาวราศีสิงห์ทุกท่านในช่วงนี้ เราก็ขอแสดงความดีใจกับทุกท่านด้วยที่ท่านได้เกิดอยู่ในราศีสิงห์ภายในช่วงของ เดือนพฤษภาคม ในช่วงนี้ถึงจะเป็นช่วงที่ปลายเดือน ทุกท่านก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยอยู่เสมอชีวิตของชาวราศีสิงห์นั่นภายในช่วงของ เดือนนี้หรือว่าติดต่อกับเดือนมิถุนายน ในช่วงนี้ท่านเตรียมตัวรับแต่สิ่งดีๆได้เลย ชีวิตของท่านนั้นจะพบกับช่องทางที่ดีท่านจะมีช่องทางที่เรียกว่าหาเงินหาทองได้ง่ายในช่วงนี้เนื่องด้วยในช่วงนี้จะมีดวงดาวในที่อ่านดวงดาวมีการโคจรโยกย้ายในช่วงของวันที่2จะมีดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ในราศีเมษ จึงทำให้ชาวราศี <coughs> สิงห์นั้นมีความโดดเด่นหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างมากมาย การเงินการทองก็ถือว่าดีในช่วงนี้การทำมาหากินชาวราศีสิงห์นั้นก็ถือว่าจะมีความก้าวหน้าและมีการพัฒนาไปในสิ่งที่ดีท่านจะพาครอบครัวของท่านนั้นให้มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรือง ท่านใดบางท่านนั้นอาจจะได้เป็นผู้นำหรืออาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโต ในช่วงนี้บางท่านนั้นก็จะลืมตาอ้าปากได้ในช่วงของเดือนมิถุนายนในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงนี้ตัวท่านนั้นจะมีเสน่ห์พูดอะไรก็จะมีคนให้ กำลังใจและมีคนเชื่อถือมีคนนิยมยกย่องท่านอีกด้วยการเจรจาในช่วงนี้ไม่ว่าท่าน จะเจรจาอะไรในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของท่าน ในเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสารอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จท่านจะทำได้ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นการงานก็ถือว่าท่านทำได้ดีจะมีจุดเด่นมีคนนิยมยกย่อง รวมถึงเจ้านายก็ให้ความรักใคร่ และให้ความไว้วางใจท่าน ในช่วงนี้ในช่วงของเดือนมิถุนายนชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงนี้ท่านจะเหมาะกับการลงทุนอย่างมาก สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงนี้ภายในช่วงของเดือนมิถุนายนในเรื่องของการเงิน ท่านจะหาได้ง่ายบางท่านนั้นจะมีเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าเงินทองนั้นมีการหมุนเวียนได้ง่ายดายท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จบางคน ก็มีความที่เรียกว่าอยากได้บ้าน อยากได้รถก็ถือว่าท่านก็ทำได้ ชาวราศีสิงห์นั้นจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองท่านใดทำงานเกี่ยวกับรับราชการในช่วงนี้ก็จะมีโอกาส ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปอีกบางคนนั้นจะได้ดิบได้ดีเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายอีกด้วย ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้น ในด้านของความรักความใคร่ภายในช่วงของเดือน มิถุนายนนั้น สำหรับท่านใดที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ท่านจะเจอเนื้อคู่และตัวของท่านจะแลดูดีมีเสน่ห์จะไปทางเหนือทางใต้จะไปทางไหนก็มีคนคอยติดตามถามไถ่ท่านอยู่เสมอ บางท่านนั้นจะมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ ที่แท้จริงในช่วงนี้สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วให้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดคำจา บางครั้งบางคราวอาจจะมีเรื่องหรือว่ามีการคอยจ้องจับผิดกันอยู่บางคู่ถึงกับมีการแยกทางกันก็มีในเรื่องของการพูดการจาอาจจะมีการพูดรุนแรงหรืออาจจะไม่มีความไว้ เนื้อเชื่อใจกันถึงกับเลิกลากันก็มีในช่วงนี้ แต่ต่อจากนี้ไปในช่วงของเดือนมิถุนายนจะมีดวงดาวต่างๆอีกหลายดวงทำการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีสิ่งดีๆเข้ามาท่าน แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้าง หรืออาจจะมีอยู่หลายอย่างหนึ่งในช่วงนี้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน บางครั้งนั้นอาจจะมีคนคอยจ้องจับผิดท่านอยู่ แต่ถ้าหากว่ามีโอกาสอะไรก็ให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการทำงานที่มีการส่วนรวมกันหลายคนในช่วงนี้การทำมาหากินก็ต้องระวังกันบ้างในช่วงนี้ในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าท่านทำอะไร มีการส่วนรวมก็ให้ท่านระวังไว้ มีคนคอยจ้องจับผิดหรือมีคนคอยอิจฉาท่านอยู่ในท่านระวังไว้ในช่วงของเดือนมิถุนายน สิ่งที่ท่านต้องระวังอีก นั่นก็คือในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง อันนี้ก็ขอให้ท่านระวังอีกเช่นเดียวกัน อย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมได้ ในเรื่องของการเงินการทอง ถ้าหากว่าเราให้เขาเขาหยิบเขายืม เราอาจจะไม่ได้คืน ในภายหลังเขาอาจจะเอาไปแล้ว เขาอาจจะไม่คืนเรา เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ในช่วงนี้ ในเรื่องของการทำมาหากินหรือว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อม รอบตัวในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะมีสิ่งดีๆเข้ามา การดำรงชีวิตก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง ท่านจะพบกับช่องทางใหม่ๆในการทำมาหากิน ชีวิตของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือบางท่านนั้นได้เป็นเศรษฐี โดยที่เรียกว่าไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว บางท่านบางรายนั้น ที่เคยลำบากมานานพอถึงในช่วงนี้ท่านก็จะได้สบาย จะมีคนให้กำลังใจและจะมีลูกน้องเข้ามาหาท่านอีกมากมาย แต่ต่อจากนี้ไปตัวของท่านนั้น จะได้เป็นเจ้าคนนายคนก็มีบางท่านนั้นจะมีโอกาส ได้ทำงานส่วนตัว หรือว่ามีการเปิดกิจการห้างร้านของตัวเอง บางคนก็เปิดกิจการห้างร้านใหญ่ๆ ต่อจากนี้ไปท่านจะมีเงินมีทอง หมุนเวียนเข้ามาหาท่าน เนื่องด้วยจะมีดวงดาวต่างๆนั้นทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีความสดใสมีความสว่างไสวในช่วงของเดือนมิถุนายน ในเรื่องของความรักช่วงนี้ในช่วงของเดือนมิถุนา คนใดที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ ท่านก็จะเจอเนื้อคู่ได้ ภายในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ถือว่าดวงของท่าน จะมีความสุขตลอดไปในช่วงนี้โดยภาพรวมแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ภายในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หยิบจับอะไรทำอะไรในช่วงนี้ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็จะมีความสำเร็จก้าวหน้า มีการพัฒนาไปเรื่อยๆแต่ก็ท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขาย ท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีผลกำไรที่งดงาม ท่านจะมีความต่อยอดอีก ในเรื่องของการทำงานการค้าขายถือว่าดี ท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทอง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ภายในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้ว ในเรื่องของการเงินก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสาย ท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็ย่อมได้ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์นั้นจะมีโอกาสดีๆเข้ามาท่าน การงานดีการเงินดี โชคลาภก็จะมีเข้ามาท่านบางคนนั้นมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ในช่วงนี้บางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นเศรษฐี มีเงินมีทองในช่วงของเดือนมิถุนายนก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนั้นให้ท่านหมั่นขยันทำอะไรก็ให้ท่านตั้งอกตั้งใจทำจริงๆแล้วท่านจะมีกินมีใช้มีจับจ่ายใช้สอยอยู่ไม่ขาดมือ ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะมีภูมิต้านทานที่ดีมีความแข็งแกร่งไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยอะไรกับใครเท่าไรนักนอกเสียจากคนที่สูงอายุ ในช่วงนี้อาจจะมีการติดเชื้อหรือว่าอาจจะมีการ ที่เรียกว่าเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บเข่าอันนี้ท่านระวังไว้เพราะว่าเป็นการท่านที่สูงอายุอาจจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านที่ฟังคลิปของเราจงใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี